โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบหก ซุ่มโจมตี สีหน้าของเฉินหมิงแปรเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วหลังจากก้มลงตรวจสอบเขาก็ผุดลุกขึ้นจากพื้นหันหลังไปกล่าวกับหลินไคว่านายน้อยหลินผมรู้สึกว่าฉินเฟิงกำลังตรงไปยังเส้นทางนั้นแต่ระหว่างทางเขาได้ฝังระเบิดลงดินเอาไว้ด้วยนี่จะส่งผลโดยตรงต่อความเร็วในการไล่ล่าของเรา และยังทำให้คนในกลุ่มของพวกเราได้รับบาดเจ็บอีกด้วยฉะนั้นผมขอยื่นข้อเสนอใหม่ให้กับนายน้อย ว่าจะดีกว่าไหมถ้าเราออกล่าทีมที่อ่อนแอกันก่อนแล้วเมื่อเราสะสมคะแนนได้มากพอแล้วค่อยวกกลับมาโจมตีฉินเฟิงแบบนี้จะช่วยลดการสูญเสียทางฝั่งเราได้ คำกล่าวของเฉินหมิงนับว่ามีเหตุผลเป็นอย่างยิ่งปัจจุบันยังไม่ทันได้เจอหน้าฉินเฟิงฝั่งเขาก็เสียกำลังรบไปแล้วกว่าสองคนหากยังดึงดันต่อไปเกรงว่ากว่าจะเจอฉินเฟิงมารับใช้ของเขาคงขาด้วนจากแรงระเบิดจนหมดซะก่อน ก็ได้ งั้นหันไปปล้นป้ายชื่อของคนอื่นๆก่อนเพราะคราวนี้ยังไงฉันก็ต้องติดสินอันดับแรกให้จงได้หลินไข่แม้จะบ้าแต่ก็ไม่ใช่คนโง่เขาตัดสินใจเลี่ยงฉินเฟิงเดินไปอีกทิศทางหนึ่งเพื่อทำในเป้าหมายที่ตนต้องการดังนั้นคราวนี้เลยยอมทำตามคำพูดของเฉินหมิงต้องไม่ลืมนะว่าคนที่ได้สิบอันดับแรกจะสามารถได้รับตาสัญลักษณ์โลโก้ผู้ใช้พลังเลเวล G โดยตรงซึ่งมันง่ายกว่าการต้องออกไปสังหารสัตว์ร้ายในทุ่งล่ากว่าสองร้อยตัววิธีการนี้ไม่เพียงรวดเร็วกว่ามากแต่เหตุผลที่สำคัญที่สุดอีกอย่างก็คือหลินไคหวาดกลัวที่จะสู้กับสัตว์ร้าย ฉินเฟิงที่กำลังเดินอยู่ถัดออกไปอีกตำแหน่งหนึ่งย่อมได้ยินเสียงระเบิดและตระหนักได้ทันทีว่ามันเป็นระเบิดที่เขาติดตั้งฉินเฟิงหัวเราะหยันดูเหมือนว่าหลินไคจะผูกใจเจ็บกับเขาอยู่จริงๆทว่าหากหลินไคกล้าโผล่หน้ามาอีกฉินเฟิงก็ไม่ตั้งใจจะปล่อยอีกฝ่ายกลับไปเช่นกัน ได้เวลาทำงานแล้วฉินเฟิงที่วางระเบิดเสร็จเรียบร้อยกลับมาเดินนำหน้าอีกครั้งเขาใช้นิ้วดีดหน้าผากของไปหลีเบาๆไปหลีอ้าปากหาวกระโดดลงจากไหล่ของฉินเฟิงพุ่งหายเข้าไปในป่าทึบแม้สภาพแวดล้อมเช่นนี้จะส่งผลต่อการเดินทางของฉินเฟิงและคนอื่นๆในทีมแต่สำหรับไปหลีนี่เปรียบดังปล่อยปลาลงสู่ผืนน้ำโจหาวเมื่อเห็นฉากนี้ก็ผงะตกใจไปเออเซียวไปไปไหนงั้นเหรอ ไปออกล่าของดี ฉินเฟิงเผยรอยยิ้มจางๆ เหมือนดังที่ฉินเฟิงเคยกล่าวเอาไว้ ว่าสถาบันทั้งห้าแห่งถูกสั่งห้ามใช้อุปกรณ์รูนมิติ เพราะมันอาจเกิดในกรณีที่นักเรียนทำการปล้นขโมยอย่างบ้าคลั่ง ล้างผลาญทรัพยากรในสวนล่าใบไม้ผลิไปจนหมดสิ้น ทว่าหากเป็นพื้นที่มิติของเซียวไป คนพวกนั้นย่อมไม่สามารถตรวจจับได้ และในเมื่อนั่นคือช่องโหว่ ฉินเฟิงเลยมอบหน้าที่ให้แก่ไปหลี ส่งมันไปปล้นชิงทรัพยากรโดยตรง มิฉะนั้นมีหรือที่ฉินเฟิงจะมาเข้าร่วมงานสวนล่าในครั้งนี้ เขามาเพื่อจะให้ไปหลีกวาดของดีๆ กลับไปจนเกลี้ยงต่างหาก ส่วนเรื่องการแข่งขันกับนักเรียนจากสถาบันอื่น มันไม่มีอะไรน่าสนใจสักนิด ใจกลางสวนล่าใบไม้ผลิคือป่าขนาดใหญ่ที่สามารถจุคนได้นับหมื่น มันกว้างก็จริง แต่ทุกคนต่างมีจุดหมายคือ มุ่งหน้าลึกเข้าไปใจกลางป่า ดังนั้นแม้นักเรียนแต่ละสถาบันจะถูกส่งมาคนละที่ แต่สุดท้ายยังไงก็ต้องเผชิญหน้ากัน ไม่ต้องกล่าวถึงกลุ่มของฉินเฟิงที่แยกตัวออกมานำหน้าคนอื่นๆจากสถาบันเดียวกัน จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกอะไร ที่พวกเขาจะบังเอิญปะทะกับทีมต่างๆ ที่เข้ามาก่อนและเตรียมพร้อมรับมือเอาไว้ล่วงหน้า ปัง เสียงที่ฟังดูลึกแต่ดังสนั่นของกระสุนไรเฟิลดังออกมาจากกระบอกปืน เนื่องจากฉินเฟิงเดินอยู่หน้าสุด ฉะนั้นทันทีที่เสียงกระสุนคำรามดังขึ้น เป้าหมายของมันย่อมไม่พ้นตำแหน่งหัวใจของเขา และด้วยความรุนแรงนี้ ต่อให้มีเสื้อเกราะป้องกันสวมทับอยู่ อย่างไรฉินเฟิงก็ต้องได้รับบาดเจ็บจากแรงปะทะ ทว่ากลับปรากฏเรื่องอันน่าแปลกประหลาดเกิดขึ้น ห่างออกไปจากหน้าอกของฉินเฟิง กระสุนพลันหยุดกึกลงอย่างกระทันหัน ฉินเฟิงยื่นมือออก ปัดกระสุนปลิวกลับไป และในทิศทางของมันเพียงสะท้อนกลับไปราวๆ สี่ห้า เมตร ตูม พลันเกิดระเบิดขึ้นอย่างกระทันหัน มันกระเด็นถูกกับระเบิดเข้าอย่างจัง ชิบหายแล้วไง โจฮาวสบถคำหนึ่ง ตั้งท่าเตรียมต่อสู้ ปังปังปัง หากระสุนรังไหลสวนกลับมา และในข่าวนี้มันมีจำนวนเยอะมากๆ หาที่ซ่อนเร็ว ฉินเฟิงคำราม โจฮาวกับอีกสองคนพุ่งไปหลบหลังต้นไม้ใหญ่ทันที เหลือเพียงฉินเฟิงที่ยืนนิ่งไม่ไหวติง ราวกับว่ากลัวฉินเฟิง หากกระสุนทั้งหมดโฉบผ่านไป ไม่มีกระสุนใดกล้าสัมผัสต้องตัวของเขาเลย เปรี้ยง ร่างของฉินเฟิงวูบไหว ยันเข้าใส่ต้นไม้ใหญ่ทั้งลำต้นของมันหักโค่นลงในพริบตา โครม ต้นไม้ใหญ่ล้มคลืนลงมา ส่วนคนที่ซุ่มอยู่ข้างบน ก็ไม่พ้นร่วงตกลงมาด้วยเช่นกัน ฉากดังกล่าวนี้ทำให้อีกฝ่ายต้องกรีดร้องด้วยความตกใจ อย่างไรก็ตาม ฉินเฟิงยังคงสงบนิ่งไร้ซึ่งท่าทีตื่นเต้นใดๆ มับ เขาฉวยจังหวะคว้ายึดปืนของฝ่ายตรงข้าม และเมื่อมือปืนไร้ซึ่งอาวุธใน มือพวกเขายังจะนับว่าเป็นมือปืนได้อย่างไร ด้วยการเคลื่อนไหวเดียวของชินเฟิง เท่ากับเป็นการตัดแขนของศัตรูโดยสิ้นเชิง ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้สักหน่อย ทางฝั่งมือปืนที่ซุ่มอยู่ ไม่รีรอให้เขาพักหายใจ ชินเฟิงพุ่งตรงไปอย่างเบื้องหน้า ไม่ดีแล้ว เขารวดเร็วเกินไป ฉันล็อกตำแหน่งไม่ได้ มือปืนซึ่งแต่เดิมซุ่มอยู่บนต้นไม้ลังเหงือเย็นเยียบ และต่อมาฉากสยดสยองที่ชินเฟิงเตะเปี้ยงใส่ต้นไม้จนหักโค่นลงมาก็ปรากฏขึ้น โครม จู่ๆมือปืนสัมผัสได้ถึงพลังมหาศาลที่ถูกส่งมา เขาถูกเตะร่วงจากต้นไม้ในคราวเดียว อ้า ปากเป็นเสียงร้องโหยหวน เขาร่วงลงส่งตรงถึงปากสุนัขโดยตรง ตั้งแต่เมื่อไรกัน เขาไม่ทันสังเกตเลยว่าชินเฟิงปรากฏตัวขึ้นตอนไหน ชินเฟิงฉกปืนจากอีกฝ่ายที่ร่วงลงจากต้นไม้ เขากำลังคิดว่าจะจัดการมือปืนอย่างไรดี วินาทีนั้นเอง พลันปรากฏใบมีดสายลมยาวกว่าหนึ่งเมตรพุ่งตรงเข้ามา คิ้วของชินเฟิงขมวดมุน ฉีกตัวหลบเลี่ยงโดยสัญชาตญาณ ชั่ว มีดสายลมเฉือนเขาใส่ต้นไม้ที่เพิ่งล้มลง ทันใดนั้นเกิดรอยตัดกินลึกลงไปถึงห้าเซนติเมตร ลากเป็นทางยาวกว่าหนึ่งเมตร ซึ่งหากจุดที่มันตกใส่เป็นมนุษย์ อาจถึงขั้นสามารถตัดกะโหลกคนได้เลย ชินเฟิงมองไปยังทิศทางที่มีดสายลมพุ่งเข้ามา พบว่าเป็นนักเรียนในเครื่องแบบสีเขียวเข้ม และมีกรอบสีทองล้อมรอบป้ายชื่อตรงหน้าอก ทั้งยังมีตัวเลขสามเขียนเอาไว้ นี่เองสินะเหตุผล ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมพวกเขาถึงกล้ารอบโจมตีชินเฟิง ที่แท้เพราะทีมของอีกฝ่ายมีสมาชิกเป็นถึงนักเรียนอันดับสามของคลาส Ability แห่งสถาบันชิต้านั่นเอง เป็นผู้ใช้ Ability ลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด เลยเลือกที่จะใช้วรยุทธ์โบราณโจมตีแทนอย่างนั้นเหรอ คนแบบนายนี่มันเป็นพวกขยะหางแถวขนานแท้ ชายคนนั้นโผล่ขึ้น สังโว ตัดขาของมันทิ้งเดี๋ยวนี้ เพราะมันบังอาจถีบฉันล่วงจากต้นไม้ มือปืนที่ถูกฉินเฟิงแย่งปืนไป ทั่วทั้งใบหน้ากำลังแสดงถึงความโกรธแค้น ชุดนักเรียนของคนคนนี้เองก็มีเกราะที่ทรงพลังสวมทับอยู่ภายในเช่นกัน เพราะอย่างไรเสียมือปืนก็เป็นพวกเศรษฐีร่ำรวย ดังนั้นไม่ต้องบอกก็รู้ว่าตระกูลของไอ้หมอนี่ในเขตชิต้าทรงอิทธิพลขนาดไหน เมื่อถูกสั่งอย่างไม่ไว้หน้าต่อหน้าศัตรู ร่องรอยของความรังเกียจก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของซางโห ซางโหน่ะแข็งแกร่งมาก แต่เขาเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน และที่เขาเลือกเข้าร่วมกับทีมนี้ เป็นเพราะอีกฝ่ายสัญญาว่าถ้าสามารถพาชื่อทีมไปอยู่ในสิบอันดับแรกได้ ซางโวจะได้รับหนึ่งล้านเหรียญ แม้จะรังเกียจ แต่เมื่อเขาได้รับคำสั่งแล้ว อย่างไรก็ต้องทำตาม ต่อให้ซางโหจะไม่พอใจก็ตาม พวกนายไปช่วยคนอื่นๆเถอะ เจ้าหมอนี่ให้ฉันกับคนในทีมจัดการเอง แต่ระวังด้วยล่ะ เพราะมีคนหนึ่งในทีมของมันเป็นผู้ใช้ ability ลำดับหนึ่ง แต่น่าเสียดายพรสวรรค์ซะจริงๆ ที่ดันมาร่วมมือกับขยะแบบนี้ ซางโหกล่าว ในเวลานั้นเอง ปรากฏชายอีกสามคน ห้อมล้อมฉินเฟิง ส่วนอีกสิบกว่าคนบุกเข้าไปหาพวกโจหาวที่เหลือ ซางโหเป็นธรรมดาที่จะไม่หวาดกลัวฉินเฟิง เขาบอกให้คนอื่นๆที่เดิมต้องป้องกันตนเองไปช่วยอีกทาง เพื่อที่จะไม่ให้มาขวางมือขวางเท้า แน่นอนว่าการซุ่มโจมตีในครั้งนี้ มันไม่ใช่ในรูปแบบทีมหนึ่งต่อหนึ่งหากแต่เป็นรูปแบบสามต่อหนึ่งเอาจริงๆ พอเห็นนายกล้ำกลืนทำตามคำสั่ง ฉันก็รู้สึกสงสารนายเหมือนกันนะพวก แต่เรื่องนี้จะโทษใครได้ เพราะพวกนายเป็นคนมาหาเรื่องฉันเอง ฉินเฟิงหัวเราะเสียงเย็นชา ประกายเยาะหยันสะท้อนในแววตาของซางโห เขาหัวเราะคำหนึ่ง ตนรู้สึกว่าฉินเฟิงกำลังคุยโว ทำทำเป็นพูดดีไป งั้นก็ลองแสดงให้ฉันดูสิ ว่าจะทนรับท่านี้ของฉันได้หรือเปล่า พลังสมาธิของซางโหปะทุโหม ความแข็งแกร่งพุ่งสูงขึ้น แม้จะเทียบเคียงไม่ได้กับมีดสายลมในตอนแรก แต่ก็ดูเดือด ไม่เลวร้ายไปกว่ากัน คนอื่นๆที่ล้อมฉินเฟิงก็ปลีกตัวถอยออกมา พวกเขาไว้ใจในตัวของซางโหว่าจะสามารถจัดการศัตรูได้ วังวนวายุ ในมือของซางโหจู่ๆก็มีบอลสายลมที่บิดเป็นเกลียวปรากฏขึ้น และยิ่งถูกพยุงด้วยสองมือ เกลียวก็ยิ่งมีขนาดใหญ่ กลายสภาพเป็นพลังงานลมที่เปี่ยมอานุภาพ เขาผลักตูมซัดมันเข้าใส่ฉินเฟิงอย่างรวดเร็ว ทว่าในเวลานั้นฉินเฟิงแท้จริงกลับไม่ขยับฝีเท้า เจ้าตัวเพียงยกมือขึ้น เอื้อมไปคว้าจับวังวนวายุ คนอื่นๆเมื่อเห็นการกระทำของฉินเฟิง ความคิดเดียวกันก็ผุดขึ้นมาในหัวของพวกเขา มันบ้าไปแล้ว วังวนวายุมันใช่อะไรที่จะจับได้ง่ายๆซะที่ไหนกัน ถ้ายังดึงดันทำแบบนั้น มือคงมิแคล้วถูกสายลมสับเป็นชิ้นๆ